โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมนาย Yoshi คุง แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil โฟร์ นะครับ โอเค แล้วเข้าไปที่ X X ตานะครับ ต้องเติม S ด้วย X X ตานะครับ เพราะว่ามันมีตัว S ก็คือมีหลายอย่างนะครับ X X ตาอะไรเงี้ย ไม่ต้องละกระแดะนะครับ โอเค ผมคงจะไม่เล่นเนื้อเรื่อง Separate Way แล้วก็ไอ้นี่คงไม่แน่ ไอ้น่ะหรือไม่ก็ถ้าไม่มีโปรเจกต์ทำจริงๆก็ต้อง Separate Way นะครับ สิ้นเดือนนี้ซื้อคอมใหม่แน่นอน โอเค วันนี้จะมาเล่นโหมด Mercenary กันนะครับ โอเคไปเริ่ม สตาร์ท คือผมด้วยความกากนะ เลยไม่ได้ตัวเคาเซอร์ อันนี้คงจะเป็นตัวอะไรวะ อันนี้ผมเดาได้แน่นอนว่าต้องเป็นเคาเซอร์ อันนี้ใครไม่รู้ ทหารอะไรพวกนี้ปะ อันนี้ก็เดาได้ไม่ยาก เวสเกอร์ นะครับ อ่า คนนี้เอดา งั้นผมจะขอเล่นเป็น เอิ่ม ตัวอะไรดีวะ ลีออนดีกว่า นะ โอเค งั้นผมก็ขอเล่นด่านแรกแล้วกัน จากความกากนะครับ ขออภัยด้วย ขออภัยจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบโหลดช้าจังวะ เร็วๆ เร็วกูแคสเกมอยู่เนี่ย มึงรู้ไหมเนี่ย ไอคอมเว้ย คอม ต้องใส่ค้างบ่วะ โอเคไม่ค้าง แล้วก็ many Canada you can before ก็คือ ก่อนเฮลิคอปเตอร์จะมาอะไรเงี้ย แล้วก็ โอเค unlock new คุณจะได้ตัวให้ได้เล่นให้ได้ห้าดาว เพื่อเอาตัวอะไรเงี้ย เอาเฮ้ยไม่เป็นอย่างงี้วะ อ้าวไอสัตว์ลืมปรับจอย แหลก ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปเร็วเร็ว let's go เอาดิป้า เออ โอ้ยแหลกว่ะ เออ คือโหมดเนี่ย อยากจะบอกว่าเป็นโหมดต้องยิงพวกศัตรูเอาคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับผม เพื่อปลดล็อกตัว แต่ผมไม่ค่อยชอบ Mercenary ภาคนี้สักเท่าไหร่นะ ชอบภาคห้ามากกว่านะ เออ เพราะมันมีหลายตัวดี แล้วก็อันนี้ด้วย เขาเรียกว่าตัวเยอะด้วยนะครับ อันนี้ห้าตัวเอง แต่ก็ถือว่ามันอยู่นะ เออ เฮ้ย นี่ เฮ้ย ลุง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  ลุง โอ้โห แหลก แหลกว่ะ เอ ยวาย ไปเร็วไปเร็ว โอเค ตรงไหนมีนาฬิกามั่ง เออ มันต้องมีบอสแน่เลยพวกไอ้เลื่อยอะไรพวกนี้ใช่ปะ โอ้แต่ตอนนี้กูแหลกมากเลย ขอร้องเธอกูแคสเกมอยู่ โอเคเราจะบูสดนะครับผมสดๆเลยไม่ใช่ เก็บเวลาเก็บเวลา ช่วงนี้เราก็คงต้องเก็บเวลากันไปก่อนนะครับ อันนี้เลยเนี่ย โอ้ยแหลกกว่า แหลกเหี้ยๆเอาจริงคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โหแม่งค้างเลยมั้ยวะ เฮ้ยงงเหมือนกันทำไมโหมดนี้ถึงถึงแหลก หรือว่าอย่างไรผมก็งงเหมือนกัน ขออภัยนะครับหากบางคนไม่ชอบ โอ้โหแล้วแม่งก็แหลกเอางี้กูจะไม่วิ่งเอาวดี เฮ้ย ยิงแม่งยิงแม่ง เตะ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 อื้อหือเตะแหลก ได้หนึ่งแต้มโอ้โหโห เตะอุ้ยเอ้ยให้กูเตะก่อน เออหือเตะแม่งทั้งสโลเนี่ย โอเคแล้วเข้าไปบ้านนี้นะครับ เอาป้าหวัดดี เก็บเวลา โอเคเก้าสิบวิ เฮ้ยไม่ได้เก้าสิบวิ ใช่ใช่ป่าวะไอ้ป้าป้าป้าอืออือ โอ้ยไอสัตว์เอ้ยไอเชี่ยป้า เออ อุ้ยไอเชี่ยป้า เออ แป๊บนึงแป๊บนึงกูกูไม่ได้เล่นนานแล้วขอโทษ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนรอสักครู่ เตะแม่งทั้งแหลกๆนี่แหละเอ้ย ของก็มีน้อย มึงไม่นี่มึงไม่นี่ พันธมิตรเน้นๆงามๆหนึ่งนัดนะครับเน้นๆโอ้โห งั้นเราก็คงใช้ไอ้นี่ปืนเลยนะแบ็คเทล กูขอดู damage นะ <coughs> ขออภัยครับเจ็บคอ เฮียแล้วมันติดคอวะ <coughs> สเลด <coughs> ขนาดดูยังแหลกเลย ขี่ช่างมัน เฮ้ย ลงมันไม่ดีโอ้โหหัวแบะ เฮ้ยรอให้พวกมันเข้ามาเยอะเราคงต้องยิงถ่วงเวลา เฮ้ยเข้ามาเข้ามา ทนไม่ไหวละปุ้มเกิดเป็นโก้คันกันเลยทีเดียว อ๋อบิกาโยอะไรมึง ไม่ใช่อะไรนะซามิกาโยอะไรเงี้ยมันยาลาไนกา หัวแบะครับผม damage ก็โอ้ย damage ก็ประมาณสอง อ๋ออ๋อเออวิธีประหยัดลูกกระสุนแบบเบื้องต้น แบบคนคนไม่มีลูกกระสุน อาจจะได้คะแนนไม่ค่อยเยอะนะครับก็ขอไปด้วย คือผมไม่ได้เล่นเกมนี้ไม่ได้เล่นโหมดนี้นาน นะครับ เป็นปีเป็นเดือนใช่ตั้งแต่ ตั้งแต่ Resident Evil Part ที่เท่าไหร่ ก็ไม่รู้นะครับประมาณ part สิบสาม สิบสี่อ่ะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วโหมดเนี่ยนะครับ เฮ้ยเราลง ไปเก็บของดีไหม เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กูได้เสียงบึ้นใครมาบึ้น โอ้โหพี่เลื่อย เตะบันได โอ้โห เมื่อกี้แม่งระยะประชิด ไม่มีระเบิดซะด้วย เราคงต้องอยู่ด้านบนนี้ไปก่อนสักพัก นะครับ ยิงมันเข้าไป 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 ลูกศรมีไว้ให้ยิงเว้ยไม่ได้มีให้ไว้ให้ให้ขู่นะครับผม งั้นก็ผมคงไม่ซีเรียสเรื่องลูกกระสุนเพราะว่า เดี๋ยวข้างหน้ามันก็มี drop ไอสัตว์โอ้โหมึงดูคุณผู้ชมดูแดงๆเต็มเลย ไอสัตว์มึงรีบตายมึงรีบตาย กูจะกระโดดลงไปดินไปวะ เออคือขออภัยด้วยคือผมปรับอนาล็อก ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยคือปรับให้มันเป็นไอ้อะไรนะ ครับผม ไอ้คือให้มันเนี่ยเป็นแบบเนี้ย คาเมล่า เอาไว้ดูรอบตัว โอเคหมดแม็กตายพอดี ครับผมก็มิฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วย โอ้เมื่อกี้ลูกกระสุนเต็มเลย หมดแล้ว โอเคแล้วก็ reload อ่ะ let's go อยากได้ระเบิดอ่ะ งั้นโอเคเราจะไปบู๊ พวกไปล่อพวกชาวบ้านกันหวัดดีหวัดดีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยอะไรวะโซเฟลอะไรใครมาเฟล เฮ้ยใครมันมาฮี่ฮี่วะ ใครมาดูหนังโป๊ะ หวัดดี คือตอนนี้ผมเหลือสิบห้า subscribe ก็ขออภัยด้วย บางทีเขาอาจจะเห็นว่าผลงานผมแย่หรือกากอะไรเงี้ยขออภัยด้วยที่เลือก ครับก็คนที่เลือก sub ผมก็โอเคผมจะพัฒนาตัวเองนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เจ็บหนัก โอ้โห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  เออเออ อย่ามายุ่งกับหนู โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มา โป้งโอ้ย โป้งโอ้โห ตายเรียบครับ ลัสปากีลัสปากี ก็หลีพาก้าไง อือหือโอ้โห โอ้โห ลาสปากี ไปเรื่อยมา เรื่อยมา โอ้โหเรื่อยๆเอา โอ้คะแนนกากว่ะ คราวนี้ผมทำได้ เฮ้ยห้าห้าหมื่นเออ โอ้คราวนี้ทำได้สองหมื่นมันก็โอเคนะครับว่าคงจะสนุก นะครับผมโอเค วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ